โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา จบแบบเท่ๆครับพี่น้องมื้อนี้ มาฟังจบแบบเท่ๆนะครับนะระหว่าง พักเที่ยงครับผม บ่ได้ไปต่อนกหรอกพี่น้อง อาจารย์ท่านใดออกต่อก็ขอให้มันหมานนะครับเนาะ มื้อนี้ ขอขอร้องครับร้องร้องเพลงใหม่จักหน่อยนะครับเนาะ ฟังไปแล้วก็ตีชมเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาครับมันหมานครับอาจารย์ท่านใดออกต่อพี่น้อง โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีนำสุอย่างส่วนนำสุอย่างยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา มือเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใด กันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุมหัวใจ ซ้ำได้ ฟังเราก็ตีชมเลยนะครับพี่น้องมือไม่สมัครลองครับผม มวนๆครับมันๆครับทุกๆท่านที่ออกต่อมือนี้เนาะอาจารย์เนาะ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจ เหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่ดารา กลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใด กั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกลันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้า ลงหลุม ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุมหัวใจสำได้ แขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุม หัวใจ สำได้ อ่าครับพี่น้อง เจอเจอกันช่วงบ่ายสามเนาะครับเนาะเลิกงานมาแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ไปต่อนกครับมื้อนี้ ก็เลยมาเบิ่งไอ้ นี่ครับเจ้าแหงนนะครับ ที่ผมเอาเทียบ เทียบคู่ไว้ แล้วที่นี่ ผมเอาเจ้าเวหาลงใส่แล้วครับพี่น้องเอาใส่ ในกรงร่วมนี่ก็เฮ็ดห้างเฮ็ดหยังอย่างดีเนาะครับเนาะประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ พี่น้อง แล้วที่นี่ผมกับ คือผมมาสังเกตเบิ่งว่าเวหามันมันจิกตัวนี้ครับ จิกเจ้านี่เจ้าแหงนเนี่ยเนาะครับพี่น้อง จิกเจ้าแหงนเนี่ย คือเอาใส่กรงใหญ่มันก็บ่แหงนนั่นแหละครับพี่น้องก็บ่แหงนแล้วแหละ แต่ว่าคัน มันจิกครับเจ้าเวหาไล่จิกครับไล่ตีไล่จิกเลยครับพี่น้อง ที่นี่ผมก็เลยเอาออกมาเช้านี่ครับ เอาเจ้าเวหาออกมาเช้านี่ นะครับ นกแงนครับของไอ้ นะครับพี่น้องเนาะ คือออกมาแล้วที่นี่ที่แรกผมเอาผ้าคลุมไว้ ทีนี้ผมได้เทียบครับเทียบแล้วนี่ผมนึกว่ามัน มันสิบ่นั่นกันเนาะพี่น้องก็เลยเอาใส่ เอาใส่คูเอาเข่ากรงผสมเนาะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ มันไล่ตีครับผมไปหาไล่ตีครับไล่ตีนกตัวเมียเนี่ยครับ แต่ผมมาสิปล่อยครับแต่ว่าหมู่ว่าสิมาเอาพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือคอนเทนต์นี้ล้มเหลวแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าถามว่าแหงนน่ะมันก็ถ้าเอาใส่กรงใหญ่มันก็บ่แหงนนะพี่น้องเนาะ แต่ข้างๆเอาใส่กรงน้อยก็สิมีแน่เนาะครับที่แหงนมีแน่ ใส่กรงใหญ่เนี่ยเศร้าครับผม แต่ว่านี่มันเป็นลูกปลาทั้งสองครับสิเฮ็ดยากได้จักหน่อยครับพี่น้อง นกมันผมว่านกมันเข้าคู่กันบ่ได้ครับมันไล่ตีกัน จะเวหาผมไล่ตีนกตัวนี้ครับ ผมก็เลยเอาออกมาเศร้านี่ นะครับ ก็คือสิผมสิปิด คอนเทนต์นี้เนาะครับพี่น้อง แก่นกแหงนก็ได้ประมาณจักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมถ้าปล่อยใส่กรงใหญ่เนาะครับ ใส่กรงน้อยก็ มันก็สิมีแน่ นะครับแต่ว่าหุ่นนกอ่ะ ผมว่านกตัวนี้มันเป็นนกตัวเมียเนาะครับ เป็นนกตัวเมียที่นี่ ในเมื่อผมเห็นคอนเทนต์บ่ได้แล้วก็ ก็คือผมสิปล่อยนะครับปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับแต่ว่านกอ่ะ คือนกมันได้อายุแล้วครับนกตัวเมียตัวเนี้ย หรือว่าสั่นผมก็ใช้หมู่ผมมาเอาไปเนาะครับเนาะมาเอาไปมาล่องไปใส่ กับนกไอ้ลูก ลูกไอ้ ยิบหาเบิ้งเนาะครับเนาะ วางผมเนี่ยมันเป็นปลากับปลาเนาะครับพี่น้อง ปลากับปลามันก็สิเฮ็ดยากแน่ นะครับมันไล่ตีกันครับผมสงสารเนาะครับผมสงสารตัวนี้ นะครับสงสารตัวเมียนี่ ไล่ตีจิกขนร่วงเบิดนะครับขนร่วงหางหัก เบิดเนาะครับเนาะ นี่ แต่ที่นี่ผมบอกออกมาเศร้านี่อยู่ตัวเดียวครับ เวหา นี่ครับ เป็นแบบคู่กัดกัด นะครับ นกเวหาผมก็เจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือนแปดเดือนนั่นแหละหกเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนย่างเขา นะครับ ส่งอ่ะนี่ครับเจ้าเวหาเนาะครับพี่น้อง เอาออกแล้วครับ พอไหวหมอนี่ไล่ตีเขาโพด เจ้าเวหานี่ไล่ตีโพดเนาะพี่น้อง ไล่ตีครับ เลยสงสารผมก็เลยเอาออกเนาะครับพี่น้อง เอาครับสรุปคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ สรุปคอนเทนต์ของผมก็คือ ล้มเหลวครับพี่น้องคอนเทนต์ล้มเหลวครับ ไปต่อบ่ได้ แต่ว่าแก้นกแหงนเนี่ยแก้ได้อยู่ครับข้างกาที่เอาไปล่องเป็นผสมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมเอาปลาใส่ปลา ก็ยากแน่เนาะครับนกมันบ่เข้าคูเข้าคูบ่ได้ เข้าคูบ่ได้ก็บ่ต้องบังคับเขาเนาะพี่น้อง บังคับมันมันตีกันครับผมตีกันกับสงสารเนี่ยตัวนี้นะครับหางหลุดเบิด เขาไล่ตี ยามมื้อเช้ามื้อแลงครับตี ไล่ตีอ้อมตุ่มเลย นะครับไล่ตีอ้อมตุ่มเลยบ่ไหวครับ บ่ไหวผมก็เลยเอาออก ครับเนาะ เอาครับรอเบิ่งครับพี่น้องที่นี่ให้สิให้หมู่มาเอา ถ้าหมู่สิเอาไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะว่าหมู่สิเอาไปเฮ็ดถ้าเพื่อนบ่มาเอาผมก็สิปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ให้ไปสืบพันธุ์ต่อ ครับพี่น้องเนาะ เอาเฮามาเฮ็ดคอนเทนต์เบิ่งเฮามาแก้ไขเบิ่งแล้วเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ ต้องยอมครับผม ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหรือบ่ซั่นก็ ให้เพื่อนไปเฮ็ด นะครับเนาะเพราะว่านกมันมันเป็นนกตัวตัวเมียครับพี่น้อง นะครับเป็นนกตัวเมียนะครับ นะครับเอาครับสรุปคอนเทนต์เนาะพี่น้องบ่ผ่านครับผม ผมเฮ็ดบ่ผ่านแล้วก็เอาเดี๋ยวให้หมู่ มาเอาไปเฮ็ดถ้าหมู่บ่เอาไปเฮ็ดก็คือ ก็คือต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับเพราะว่านกนกตัวเมียเนาะครับมัน ก็ ประมาณนี้ครับ สรุปบ่สำเร็จครับพี่น้อง บ่สำเร็จหรอกครับ เอาครับคลิปนี้ก็สรุปคอนเทนต์ผมครับ บ่สำเร็จครับผม สงสารมันก็เลยเอาออกเนาะพี่น้องเนาะมันไล่ตีกันครับผม นี่ ส่งนก ตัวนี้ตัวเมียครับพี่น้อง เอาครับคอยเจอเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มื้อนี้ก็ ไปเฮ็ดงานกลับมาครับผมเฮ็ดงานกลับมาแล้วก็มา สังเกตเบิ่งนกตัวเมียตัวนี้แหล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็เริ่ม สมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวให้เอาหมูให้ให้หมูเอาไปล่องครับผมพี่น้อง เสียงน้อยๆนะครับขันก๊อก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 อยู่ เอาครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องค่อยเจอเจอกันไหมในคลิปหน้าครับผม